สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมกับ อาร์ Racing กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมมี Mercedes-Benz C สองศูนย์ศูนย์ AMG Package นะครับ ปี ศูนย์สี่ ครับ บอกเลยว่าหายากมากๆคันนี้ นี่คือรถเพิ่งเข้าเลยนะครับ ผมมารีวิวกลางสายฝนให้ดูเลย อยากให้ดูสภาพสดๆกันไปเลยครับ และที่สำคัญนะครับ ราคานี่โดนใจมาก สภาพนี้หายากมากๆ AMG ตั้งแต่เกิดเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวไปดูสภาพกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพกันเลยดีกว่านะครับ สีรถเป็นสีเงินสวยๆแบบนี้เลยครับ สีไม่มีแตก สีสวยมากครับ เจ้าของเขาจอดในร่มตลอดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไฟหน้ากันนะครับ ไฟหน้าคันนี้ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ของ AMG เลย อันนี้ของเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ยังใสอยู่เลยครับ โอ้สวยมากครับ กันชนหน้าก็เป็นกันชนหน้าของ AMG นะครับ พร้อมเซ็นเซอร์ถึง หก ตำแหน่งด้วยกันครับ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าครับ กระจังหน้าก็เป็นกระจังหน้าโครเมียม พร้อมดาวตั้งแบบนี้เลยครับ รีวิวกลางสายฝนกันไปเลยครับวันนี้ อยากให้ลูกค้าได้ดูรถไปพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ เพิ่งไปเอารถมาแล้วก็ขับมารีวิวให้ลูกค้าได้ดูกันเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูล้อกันเลยนะครับ ล้อคันนี้นะครับเป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นะครับ เป็นลาย AMG นะครับ สวยแบบนี้เลยครับ ยางเป็นยางปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ เอาไปใช้กันยาวๆ ดอกลึกๆแบบนี้เลยครับ นี่ครับ เห็นเบรกไหมครับ เบรกเขามีเขียนว่า Mercedes-Benz นะครับ อันนี้ก็เป็นเบรกของ AMG นะครับ ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากครับคันนี้ นี่นะครับ รอบตัวรถ โห สีสันสวยงามมากครับ คันนี้นะครับติดฟิล์มให้แล้วนะครับ รอบคันนะครับ สบายใจเรื่องความร้อนได้เลย ไม่มีร้อนแน่นอนครับ กระจกมองข้างก็มาพร้อมไฟเลี้ยวใสๆแบบนี้เลยครับ เบนซ์เขาจะเป็นดิสเบรกให้สี่ล้อนะครับ ถือว่าปลอดภัยมากๆครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อเลยครับ ด้านหลังนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายของ AMG นะครับ โคมไม่มีแตกไม่มีถลอกปอกเปิกใสๆแบบนี้เลยครับ โลโก้ AMG ตาเบนซ์แล้วก็โลโก้ ซี สองศูนย์ศูนย์ เป็นโครเมียมไม่เคยถูกแกะนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ตรงกันชนด้านท้ายถึง สี่ ตำแหน่งเลยครับ ถอยปลอดภัยแน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปเปิดท้ายกันดูเลยนะครับ นี่นะครับ ท้ายของคลาส C นี่เขากว้างอยู่แล้วนะครับ จุของได้เยอะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงและชุดปฐมพยาบาลนะครับ ยังมีให้อยู่เลยครับ ครบๆครับคันนี้ สวยงามครับ เดี๋ยวเราไปชมห้องภายในตัวรถกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับ ภายในตัวรถนะครับ ก็สีดำแบบนี้เลยครับ เบาะคอนโซล พวงมาลัย ดำทั้งหมดเลยครับ เป็นจุดเด่นของ AMG นะครับ ใครอยากสปอร์ตนี่ต้องจัดแล้วครับ เขาจะตัดด้วย trim ของโครเมียมนะครับ เป็นโครเมียมแท้ๆไม่ใช่พลาสติกนะครับ กุญแจก็เป็นกุญแจน้ำเต้าแบบนี้เลยครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวผมไปสตาร์ทรถกันให้ดูกันเลยครับ นี่ครับทีเดียวติดนะครับ คันนี้นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับ รถปี ศูนย์สี่ ก็เท่ากับว่าเฉลี่ยปีละ หมื่นหนึ่งพัน เองครับ วิ่งน้อยมากครับ เจ้าของรักษามากนะครับ คอนโซล ตรงกลางก็เป็นสีดำหมดนะครับ ตัดด้วย trim โครเมียมแบบนี้เลยครับ สวยงามครับ เดี๋ยวเราไปดู Option ตัวรถกันเลยดีกว่าครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นเหมือนเดิมครับ ก็จะมีแอร์อยู่ด้านบนให้นะครับ มาพร้อมกับตรงนี้ครับ คือเซ็นเซอร์ในการถอยจอดนะครับ ถัดลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นส่วนของนี่ครับ ปุ่มแรกเลยที่ผมชี้อยู่ Parking Sensor นะครับ ถ้าใครรำคาญตอนเวลาถอยก็สามารถปิดได้นะครับ และที่สำคัญมีม่านด้วยครับ ปุ่มเปิดปิดม่านด้านหลังนะครับ เพิ่ม private ความเป็นส่วนตัวได้นะครับ ระบบ อี เอส พี มีให้เหมือนเดิมนะครับ ระบบปรับหัวหมอแล้วก็ระบบล็อกรถปลดล็อกรถนะครับ นี่ครับ trim เป็นโครเมียมแท้ๆ สวยแบบนี้เลยครับ ลงมาด้านล่างก็จะเป็นวิทยุเดิมของคันนี้เลยนะครับ สวยงามปุ่มไม่มีถลอกนะครับ ถัดลงมานะครับ คันนี้เจ้าของเก่าเขาเคยไปใส่พวกเครื่องเสียงเพิ่มเติมนะครับ และได้ทำการแกะออกครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ อันนี้มันเป็นกาวนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมทำความสะอาดให้ออกหมดครับดำเมี่ยงเหมือนเดิมแน่นอน สวยงาม อันนี้คือสภาพแรกเข้านะครับ ผมเอามาให้ดูก่อนเลย ไม่มีหมกเม็ดนะครับ แอร์นะครับ แอร์เป็นดิจิตอล Dual Zone นะครับ แยกอิสระซ้ายขวาเหมือนเดิมนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นช่องใส่ของนะครับ สปริงใช้งานได้ ไม่มีแตกหักนี่นะครับ ผมให้ดูใกล้ๆเลย trim สวยแบบนี้เลยครับ โอ้โห สวยงามมาก ผมยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ มาแบบนี้เลย ต่อไปเกียร์นะครับ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์ ห้า speed นะครับ มีโหมดในการขับขี่ สอง โหมดนะครับ Comfort และ Sport นะครับ อยากประหยัดน้ำมันขับธรรมดาก็ Comfort อยากแรงก็ Sport นะครับ เลื่อนลงมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของช่องเสียบ power outlet นะครับ เอาไว้ชาร์จแบตโทรศัพท์ แล้วก็ที่ใส่เหรียญนะครับ แล้วก็พร้อมกับที่วางแก้วน้ำนะครับ ที่เท้าแขนดูหนังครับ ปกติรถทุกคันเอามาผมต้องมาพ่นก่อนนะครับ คันนี้ผมไม่ต้องไปพ่นเลยครับ สวยงามมากครับ ที่เก็บของสะอาดครับ ถัดขึ้นมานะครับ ในส่วนของพวงมาลัยครับ พวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัย สาม ก้าน AMG แท้ๆเลยนะครับ จากโรงงาน พวงมาลัยคันนี้ไม่ใช่พวงมาลัยยูริเทนนะครับ เป็นพวงมาลัยหนังนะครับ ตัดเย็บนะครับ นี่ครับ ไม่มีฉีกขาดครับ สวยงามแบบนี้เลยนะครับ พร้อม multifunction สองฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายเอาไปดูหน้าจอ multi display นะครับ นี่ครับคลื่นวิทยุ การวิ่งระยะทาง วิ่งไปเท่าไหร่แล้วอะไรแบบนี้ครับ ส่วนด้านขวาก็เอาไว้เพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อเลยครับ ด้านข้างแผงประตูนะครับ นี่ก็จะเป็น trim โครเมียมนะครับ พร้อมกับหนังสีดำนะครับ ดำทั้งคันจริงๆครับ ตัดโครเมียมแบบนี้สวยงามมากเลย ระบบไฟฟ้าของเบาะใช้ได้ทุกตำแหน่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อเลยครับ เอาละครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็สะอาดแบบนี้เลยครับ ด้านหลังแทบไม่เคยมีคนนั่งเลยนะครับ เบาะไม่มีฉีกขาดยังตึงเปี้ยอยู่เลยนะครับ แล้วเขาก็มาพร้อมกับแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะครับ ปกติครับเบนซ์เปิดทีเย็นเลยครับ ที่พักแขนก็สะอาดแบบนี้เลย มาพร้อมกับที่วางแก้วนะครับ หัวหมอนก็สามารถเอาขึ้นมาได้นะครับ ถ้าไม่ใช้ก็กดปุ่มลงไปนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังสะอาดแบบนี้เลยครับ หลังคาไม่เคยมีการขีดเขียนนะครับ สวยงามครับ ด้านหน้าผมให้ชมอีกทีครับ สีดำสวยๆแบบนี้เลยครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเลยดีกว่านะครับ ในส่วนของห้องเครื่องนะครับ เครื่องคันนี้นะครับเป็นเครื่อง เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง ฝาดำนะครับ เป็นเครื่องใหม่แล้วครับ เครื่องสี่สูบนะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด แรงม้านะครับ เครื่องตัวนี้อะไหล่หาง่ายมากนะครับ ไม่จุกจิกนะครับ เครื่องยนต์ เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง เขาได้พัฒนามาแล้วนะครับ ดูแลรักษาง่ายมากครับ มาพร้อมกับตัวซุปเปอร์ชาร์จนะครับ ในการส่งกำลังของเครื่องยนต์นะครับ คันนี้ไม่กินน้ำมันนะครับ ก็ตกอยู่เฉลี่ยประมาณอยู่ที่ถ้าไม่เหยียบนะครับ เฉลี่ยอยู่ที่ สิบสองถึงสิบสี่ กิโลลิตรได้ครับ แต่ถ้าเหยียบนี่รู้เรื่องเลยครับ แรงมากจริงๆ ห้องเครื่องสวยๆแบบนี้เลยครับ คันนี้นะครับผมรับประกันนะครับ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมตรวจสอบให้หมดแล้วครับ นี่ครับ ไปดูใกล้ๆกันเลยครับ น็อตเม็ดอาร์คตรงเบ้าโช้คนะครับ ยังกลมดิกอยู่เลยครับ น็อตตรงแก้มไม่เคยมีการถูกแกะนะครับ นี่ครับ สวยงามแบบนี้เลยครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ คันนี้ผมยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ เพิ่งได้มาเลยมารีวิวให้ดูกันก่อนเลยครับ กลางฝนเลยครับ เดี๋ยวต่อไปไปสรุปเรื่องของราคากันเลยดีกว่าครับ ในส่วนของราคา ซี สองศูนย์ศูนย์ AMG Package Compressor ตัวนี้นะครับ ผมขอขายราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ ผมบอกเลยว่าราคานี้คุ้มมากแล้วนะครับ กับสภาพแบบนี้ สวยสดแบบนี้เลยครับ เจ้าของเก่ารักษาดีมากครับ AMG แท้ๆตั้งแต่กำเนิดเลยนะครับ สมัยป้ายแดงนี่น่าจะอยู่ราวๆประมาณเกือบ สาม ล้านได้ครับ เพราะว่าเขาจะแพงกว่าตัวรุ่น kompressor ทั่วไปนะครับ อันนี้เป็น AMG ของโรงงานมาเลยนะครับ กันชนหน้ากันชนหลัง ล้อ เบรก ไฟ เบาะภายในพวงมาลัย แค่นี้ก็คุ้มแล้วครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ เครื่อง เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง ดูแลง่ายไม่จุกจิกนะครับ อะไหล่หาง่ายค่อนข้างเยอะนะครับ นี่นะครับ สภาพแรกเข้าที่ผมเอามาให้ดูกันก่อนเลยนะครับ คันนี้ AMG ผมว่าอยู่ไม่นานถ้าใครอยากได้ต้องรีบเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ยังไงผมก็ต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผม ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ